ตามมาเพลงอะไรฮะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สู่
การฝึกซ้อม
ซ้อม
ไม่รู้
ลมหายใจ The Musical นะครับผม
ที่ซ้อมเลย
เดี๋ยวมี
เรื่องสุดท้าย
รถกูมีรถกูมี
หยุดหยุด
ไม่ใช่
หมายถึงให้แม่หยุดไลฟ์
อุ้ย
อ๋อ
คนเดียวนะคะคนหัว
ร้ายอะ
ไม่หาย ไม่หาย เออไม่หาย
รับเต็มเลยอ่ะ
ไม่หาย
เรื่องเต็มเลย บอล
ไอ้นี่ก็
ขาหายก่อนนะตึ้งตึ้ง
ไม่มีอะไรตัดท่อนหนึ่งเราก็แบบ
ตัดลอยอยู่ในเต็ม
ห้องตรงนี้อะไรทำอยู่หรอ
เข้าใจ
ไม่ได้ตัดอย่างเดียวคนก็ลอย คนก็ไปเตะคนเดียวมาหลายวัน
เปลี่ยนนิดเดียว
ไม่มีอะไรเปล่าเอาโป
ปริศนาวันแรก
เล่นอะไรอยู่ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งน่าจะเป็นหัวหน้าหมู
อ๋อลูกเสือ
ถ้าพูดไปเดี๋ยวจะคิดพูดว่าเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวจะคิด ตำแหน่งเล่นบอลใช่ไหม
ใช่
ตำอยู่หน้าพี่อยู่ข้างหลัง
ฉันนั้นรู้
กองหน้ากองกลางดีหน้าพี่
ใช่
ไม่น่าเชื่อ ตรงกลางคะ
คริสเตียโน่เลย
เอามา โฮม อ่ะโฮมครับโฮมโฮมที่กัน
เดี๋ยวทุกคน คิ้วชนกันอีกแล้วนะ อย่าเครียดสิ พัดบอกแล้วไงว่าถ้าฝนเครียดเนี่ย พัดจะเครียดมากกว่าฝน2 เท่า ที่พัดบอกว่าบ้านนี้ มันจะไม่ใช่บ้านของพัดแล้ว เพราะอีกหน่อย มันจะกลายเป็นบ้านของเรา
ได้แล้ว
ดอกไม้ประตูจากกันดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ จากพื้นดินชนเพดานนั้นมีความหวานอยู่ เพราะรู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พักใจ จะรอคอยฉันจริงๆเป็นหลักพึ่งพิงสุดท้าย จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน ไม่ว่าวันเวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยังคงมีแต่เธอเป็นความหวังและความเข้าใจ พร้อมจะเก็บ ทุกสิ่ง ทิ้งความสุข ทุกอย่าง และจะทำทุกทางเพื่อบ้านหลังนี้ ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ก็ล้วนแต่มีคำถาม บ้านนี้จะงามอย่างไรถ้าไม่มีเธอ ก็เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของฉัน
โอเค เราเป็นเหมือนพูดเข้าเพลง เราพูดมาตอนโปรเถอะใช่ไหม
มีกำลังจะพูด
ใช่ไหม
หรือถ้ามีแต่เพลงนี้อีกเนี่ย
ผมอยากให้พูดนิดนึงก่อน พอโปรดเถอะแล้วมันก็จะมีทางที่หยุดมันเข้า
ไม่ อันนี้ร้องเป็นเมโลดี้ได้ ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ถ้าหัวแบบเช่นแบบว่าเนี่ย
ได้เนี่ยเป็นเพลงแล้วไม่พูดละ
แก้น้ำ
พูดถึงนี้ใช่ อันนี้มัน on beat มันไม่ได้พูดมาก
ขอพูดอะไรค่อยๆแบบค่อยเริ่มเป็นรู้แบบใช่ไหม ขอพูด ค่อยแบบ
มันมีว่ามันคำนี้คือคำนี้มี tempo หรือไม่มี tempo
ไม่มีอาจจะไม่มี tempo หรือเปล่า
เนี่ย
แล้วก็มามีแบบมี tempo
เพราะว่าอย่างที่มันอาจจะทำอย่างนี้ได้ ถ้าที่เราไม่เห็นภาพไง เช่นมันมี tempo แต่ว่ามันอาจจะเห็นภาพพูดได้ เช่นย้อน แต่ว่ามีนั่นอยู่แต่ว่ารวบคำรวบอะไรได้
เพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันหลีกมาจากพูดอะใช่ไหมเช่นแบบว่า แต่เราที่จริงๆเราว่าเราเป็นนี้หมดเรารู้สึกว่ามันมีความห่างอยู่แล้วมันไม่ได้
ไอ้ของเพลงนี้โอเคแต่ถ้าว่า
ก้มหน้า
อย่าเยอะมากกว่านี้ เช่นมันอาจจะ
ไม่ชอบอ่ะเนี่ย
พี่จัน
ไหนคะครูขออีกทีสิคะสังคมก้มหน้าไหนคะ
ย้อน
สังคมก้มหน้า
อันนี้เป็นครูของเราเองนะคะ
ไม่ถึงขั้นฟรีอ่ะคุณขอโทษ
ไม่ยอมเป็นสังคมก้มหน้าเด็ดขาดโอเค เงยหน้าหน่อยค่ะเงยหน้าหน่อย เอาถูก โอเคถูกต้อง
ตอนต้น
สุดแล้วก็สลับ
ช่วง
นอนเล่นห้างที่ไหนนะตกใส่ปาก
โทรศัพท์เมื่อก่อนเนาะเล็กเล็กเดี๋ยวนี้เนาะ
แก้หัว
ไหนดูแผลสิ ไหนดูแผลสิ
ไม่ไหวชอบซึ้งอ่ะหนูไม่ได้แต่งหน้ามา
เออ
เออ
แยกเฟอร์นิเจอร์หรืออะไร
ไม่หาเรา
ทีละอย่าง
มั่นใจในหน้าสดของเราค่ะ
ภาพหรือเปล่า
หรือว่าร้องเพราะว่าเรารู้ว่า
หรือว่า
อยู่แล้ว
เออ
เลยงงแบบ
วันนี้เราไม่ใช่หน้าสดเราไม่ใช่หน้า makeup นะคะ แต่เราเป็นหน้าสด ขั้นกว่าของหน้าสด
แต่ว่าขอเป็นช้าแบบไม่จำเป็นต้องแบบ
มือมันแบบ
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ลองดูลองดู
จังหวะนิ้ว
คือไม่ใช่ไปจับทุกอย่างใช่ไหม
มือพี่อะ
ปากแทบแตก
ดอกไม้ประตูใจกัน ดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจานชามบันได โคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ
เขา tempo ยัง
จากพื้นดินชนเพดานนั้น
อย่างนี้เขาเรียกว่าเขา tempo
เพราะรู้ว่าฉันมี
เพราะว่าเขาจะร้อง lay back เขา
เป็นที่พัก
เราตรง
จะรอคอยฉัน
คือไม่รอกันไง เขาจะ lay back ขึ้นขึ้นเขา
จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน
คำว่าสัญญา
ไม่ว่าวัน
ท้ายจะแบบนี้นะ
จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยังคงมีแต่เธอเป็นความหวังและความใจ พร้อมจะเก็บ ทุกสิ่ง ทิ้งความสุข ทุกอย่าง และจะทำทุกทางเพื่อบ้านหลังนี้ ดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบ ทางเดิน ก็ล้วนแต่มีคำถาม บ้านนี้จะงามอย่างไรถ้าไม่มีเธอ ก็เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของฉัน
ต่อ
โอเคถ้าสมมติขอลองนะ
ได้ครับ
การที่ผู้หญิงมันเริ่มร้องนี่มันเร็วไปเพราะเรารู้สึกมันเร็ว สมมตินะหนูนะร้องเพลงนี้ได้ใช่ไหม ถ้าสมมตินะการร้องอันนี้จะไม่ตัดนะลองดู ได้ทำเธอ
แล้วเป็นผู้หญิงเหรอเพราะเธอคือที่พักพิง
มีความหมาย เป็นอยู่ที่จะแต่เรื่องร้ายใดๆใดๆแต่ข้างนอกจะเจอกัน
เออ
แต่ฉันเองไม่คิดกลัวแต่นี่ต่อจากพื้นดินชนไปได้นั้นมีความหมาย พอรู้ว่าฉัน
อย่างนี้ได้ให้ผู้หญิงร้องตรงนี้ได้
ฉันจะจึงเป็นหลักมีสถานฉันก็ลงใจที่บ้านของฉัน ไม่ว่าวันเวลา
ใช่
จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไรฉันยังคงมีแต่เธอมีความหวังและความเข้าใจพร้อมจะเก็บ ทุกสิ่งทิ้งความสุข
ความเข้าใจพร้อม
จะเร็วเร็วเร็ว
พร้อมกัน
เร็วเร็ว
พบกับลิเกคณะ ลิเกคณะ
แต่ว่าถ้าเกิด
ที่มี
ไม่ว่าวันเวลาไม่ว่าวันเลยน่าจะเป็น
แล้วก็